ครัวมันแคบพี่น้องเอ้ยเบิ่งว่า <laughs> ผมก็เลยต้องขยายออกมาเบิ่งว่าโต๊ะตั้งกินข้าวกับบ่ได้เลยตู้เย็นเอามาแน่นละตู้คันนี้ก็แน่นละจังซี่นะ เดี๋ยววางของก็แน่นไปเลยนะก็ต้องขยับขยายพี่น้องนะครับผมอัปเดตจากเมื่อวานด้วยพี่น้องนะครับคลิปนี้อัปเดตจากเมื่อวานนะครับผมเมื่อวานอัปเดตที่ว่าเริ่มทำนะครับผมตอนนี้คืบหน้าไปฮอดไซแล้วเดี๋ยวสิเบิ่งพี่น้องนะครับผมมื้อนี้สร้างกันมาผู้เดียวพี่น้องเดี๋ยวไม่เบิ่งหัวเก่าที่ต้องขยายออกมาเพราะอะไรที่ นี่ครับผมมีทุนเล็กๆน้อยๆค่อยๆเฮ็ดไปพี่น้องนะผม ขอบคุณทุกการสนับสนุนขอบคุณทุกการติดตามนะครับผมขอบคุณบอสบิ๊กบอสแพรวพราวทั้งสองผู้ผลักดันอีกนะครับผม ขาดบ่ได้เลยคือบอสทั้งสองนะผมแล้วก็ FC สุขคนนะครับผมที่ให้การสนับสนุนทินกร ชาแนลนะครับผม นะครับมาอัปเดตเบื้องในครัวเก่า แคบพี่น้องแคบแคบแคบอีหลีนะครับผมต้องขยับขยายออกไปเดี๋ยวเซเบื้องรอบๆบ้านพี่น้องนะครับผม ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ติดตามพี่น้องครับขอบคุณทุกการติดตาม นะครับผมนี่กะเทแล้ว เทแบบอัดไว้แล้วนี่ เพิ่นอัดไว้แล้วอัด บล็อกอัดยังนี่ ขึ้นโค้งเราเรียบร้อยพี่น้องนะ รอมุ้งนะครับผมรอมุ้งเรืออยู่ทางนี้วะนี่ รูปร่างประมาณนี้แหละพี่น้องนะครับ รูปร่างคือขยายออกมาเบิดเลยพี่น้อง ขยายออกมาตรงนี้ พอเสาตัวนั้นก็จะกั้นขึ้นมันบ่หลักกตีแล้วแนงขึ้นคล้ายๆประมาณนี้ นะครับผมเฮ็ดแล้วแนงขึ้นฮอดฟังเสาขึ้นมาเสานี้จังซี่นะ ฟังถังก็เฮาปิดไว้เพราะนั้นทางนั้นเป็นส้วมนะครับ นี่ครับประมาณนี้ ขยับขยายออกมาพี่น้อง ล้อมุ้งมันพี่น้องล้อใส่สีลายแล้วก็มุ้งแล้วครับนี่ฮอดเสานี่มี3เสาครับ1 2 3เสานี่ครับ ฝั่งนี้ก็จะกว้างออกไปพุ่นเด้อพี่น้องพุ่นนะกว้างไปฮอดลงรถพุ่นครับ กว้างไปฮอดหม่องจอดรถเลยครับฮอดเสาแรกนี่ครับ ฮอดเสาหม่องสร้างอยู่เสานี่ กั้นขึ้นไปกั้นหม่องแล้วนั่งกั้นขึ้นไปนะครับผมพี่น้องกั้นขึ้นไป นะครับสร้างของว่ามื้อเช้าก็สร้างของมาเพิ่มเป็นอิฐบล็อกครับผมพี่น้องผมอิฐบล็อกที่ฝากรถ อิฐบล็อกนั่นคือก่อขึ้นหม่องแล้วนั่งเห็นว่าหม่องเสา เพเป็นกำแพงขึ้นไปแล้วครับแล้วก็ฝั่งนี้ก็ มาฮอดเสานี่ เช่ประตูเขาเสานี่อีกครั้งนึง ประตูเขาเสานี่พี่น้อง นั่นก็เป็นคอไก่ประตูทางเขาคอไก่ ครับเขาบังหันนะครับ นี่ครับพี่น้องก็ขึ้นประมาณจัก5-6ก้อนฝั่งนี้นะครับผมแล้วก็ใส่ระแนงขึ้นไปนะครับผมพี่น้อง พุ่นละ ส่วนที่แล้วก็สิบุก 2-3 มือพุ่นว่าแม่นลุง จักมือสร้าง ประมาณจักมือเขาจะได้อัปเดตตอนการเซ็ตสมบูรณ์เบิดทุกอย่าง
มาพร้อมกันมันก็บ่โดนเลย
<laughs> สร้างมื้อนี้ก็มาผู้นึงพี่น้องย่านฝนตื่นฝนเราก็ได้นะครับ นี่นะครับ <laughs>
ได้มุ้งมานี่แล้วเหรอ
มามื้อนี้ก็ได้มุงมื้อนี้นะครับ เพราะว่าเนี่ยมันก็เหลืออยู่ฝั่งนี้เองเนี่ยเพิ่นก็ขึ้นไปเมื่อวานนี่ ก็เหลืออยู่เลนซิกเล็กประมาณ2เซนเนี่ยพี่น้องแล้วก็เพิ่นก็ใส่ซีไลท์แล้วก็มุงตอนนี้คือผมได้ระดับของ นั่นแล้วผมจะได้ออกไปสร้าง สารไทยเพิ่นแล้วพี่น้องตอนนี้นะครับตอนนี้ เหล็กมันก็รอใส่ข้างบนเนี่ยพี่น้องใส่ข้างบนนี่แหละแล้วก็ใส่พวกซีลงซีไลท์ แล้วก็มุงแล้วก็ก่อพี่น้อง ก่อแล้วก็เทนี่ครับผมเทอัดแน่นเปี้ยเลยครับผมเป็นครัวมาตรฐานไปเลยนะครับผมคอยเฮ็ดคอยทำครับผม นกน้อยทำรังแต่พอตัวฟังคุณก็เป็น ข้อไก่สังเวียนไก่ของผมคนมักไก่พี่น้อง <laughs> ไก่ชน เลี้ยงไก่ชนนะครับผมเพาะไก่ชนนะครับตอนนี้เพาะไก่ชนก็ถือว่าหลายอยู่เดี๋ยวนี้ก็หลายไก่ว่าแต่ว่าได้จับได้บายดอกพี่น้องย้อนว่าขานี่ล่ะ <laughs> ตะกี้ก็จับใบเรื่อยตั้งแต่ไปอยู่กับบอสแพ้วพราวบอสบิ๊กอะ ก็เลยปล่อยให้ลูกให้หลานเลี้ยงนะครับผมแต่ว่าก็ เพาะไว้ของเจ้าของครับผม แบ่งปัน พี่น้องทั้งสายไก่ชนนะครับผม นี่พี่น้อง อัปเดตฝั่งครัววันนี้ เนี่ยมองเนี่ยพี่น้องคือเต็มไปเลยได้ครัวนี่
ว่าหนึ่งมันก็ได้ตัดออกมา
นี่ละ เกี่ยวยืนท้ายอยู่หมองถังเขียวพี่น้อง ท้ายไปหลังบ้านเนี่ยคือ ใส่เหล็กอีก2ตัวพวกนี้ก็คือมุ้งได้แล้วครับตอนนี้ เรามาผู้เดียววันนี้อีกคน <laughs> สร้างลุงอีกคนหนึ่งก็ เป็นฝนตกมื้อเช้าบ่มาเลยว่ะ นี่เราเฮ็ดผู้เดียวได้แถบหนึ่งไปแล้วขึ้นโค้งได้แถบหนึ่งไปแล้วนะครับผมนี่คือฟังนี่ จากเสานี่มองแล้วนั่งอยู่นี่ มาหอดเสานี่คือก่อขึ้นไปเต็มเลยพี่น้อง ก่อขึ้นไปเต็มนี่เลย นะครับผมแต่ว่าฟังทางข้างของตัดเครื่องตัดเหล็กนั่น สิก่อขึ้นประมาณเพียงเอิกคนน่ะ แล้วก็ใส่ระแนงขึ้นไประแนงผมก็สร้างมาแล้วนะครับระแนง อยู่ใกล้ ใต้ติดน้ำนะครับ เหล็ก บล็อกนะครับผม ทางเข้าบ้านพี่น้อง โอ้ทางเข้าบ้านผม ปากกล่องดินไปพุ่นแล้วมันจะเป็นถนนดำนะผมเข้ามาในซอยน้อยหนึ่งพี่น้องผ่านมาสองหลัง อัปเดตให้พี่น้องดูนะครับผมวันนี้ การทำครัวของทินกร นะครับผมเมื่อนี้สั่งคนเดียวแต่ว่าได้แล้วเนาะอันหลังคาระดับหลังคามันบ่จะได้ไปเอาเลย เดี๋ยวสิออกไปเลยนี่ อันความ ยาวเท่าไหร่
นอกขอบน้ำเรือ
เอาขอบ2
ยาว2 เมตร
เมตรสีเขียว
ตัวนี้ลองใช้ของคุณลองใช้เนาะเอาตัวนั้นเอาเลย
ขอบ2 เมตรสีเขียวแล้วก็อันไหนอันนี้4แผ่นจักเมตร
นะ
5 เมตร90
ที่แผ่น
4แผ่น5 เมตร90อันนั้นจักแผ่นตัวสั่น
7
7แผ่น 2 เมตร
2 เมตร 30
30 โอเคกับขอบ2 เมตรสีเขียว
มีแล้ว
ได้เอาป่ะนี่ขอบอ่ะ
ประมาณทั้งนี้2 เมตร
เอาแค่2 เมตรนั่นปะ
ต่อตัวนี้
เอาขอบแค่2 เมตรแผ่นหนึ่งสีเขียวโอเคเดี๋ยวไปจัดการให้เดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวออกไปสั่งของให้สร้างกันครับ
ตัวนี้
สวัสดีพี่น้องป้องปายนะครับผมบนสุขุมสุคนนะครับผม นี่จะไปสั่งของให้สร้างแล้วครับผมเมื่อเช้าก็สั่ง เหล็กมาเพิ่มนะครับผม เหล็กเอียงมาเพิ่มนะครับผม กำลังมาส่งพร้อมอิฐบล็อกเมื่อเช้านี่ครับ อันนี้ไปสั่งสันไทยพี่น้องครับผมสันไทยนะครับผม สันไทยสันไทย นะครับผมเดี๋ยวเราติดตามพี่น้องครับผม ค่อยๆต่อเติมไปพี่น้องนะครับผมเดี๋ยวก็เต็มหลังเอง เดินทางพี่น้องครับผมไปติดตามกันที่ ยวนหม่องสั่ง เดี๋ยวสิลืม หาแล้วจดบ่ได้เลยพี่น้องเอ้ย หาแล้วจดอัน สร้างมันสร้างนะครับผมสร้างมันสร้างอัน 4 แผ่น 4 แผ่นเนี่ยความยาว5 เมตร 90แล้วก็7 แผ่น2 เมตร 30โอเคจำได้ครับผมอ่ะเสร็จประมาณนี้พี่น้องเจอกันที่ร้านครับ สั่งแล้วเรียบร้อยพี่น้องแต่บ่ได้ เอาโทรศัพท์ไปถ่ายให้เบิ่งตอนสั่งตอนอย่างมันก็ ไม่อยากถ่ายไอ้โรงงานเพิ่นเนาะแม่นบ่ล่ะเพื่อเพิ่นว่านั่นนู่นนี่นั่นแม่นบ่ล่ะ นี่ครับ กว้างขวางเงียบพี่น้องอันบ่ได้มาไกลเด้อพี่น้องครับผมอยู่ไกลๆล่ะห่างจากบ้านผม4 กิโลนะครับผมตอนนี้เพิ่นกำลังตัดให้เลยนะครับผม กำลังตัดให้เลยนะครับผมเสร็จแล้ว สั่งเสร็จแล้วจ่ายเงินเรียบร้อย <laughs> เอาเห็ดครัวรอบนี้ <laughs> ถือว่าหลายบาทจะด้วย <laughs> สะสมเก็บใหม่นะผมพี่น้องเงิน <laughs> ว่าอย่างนะผมนี่ สั่งนะครับสั่งอยู่หันละ มีอยู่เป็น โรงงานครอบครัวเลยอยู่เฮ็ดผัวเมียเลยครับเงียบๆไปเลยนะครับผมเห็นเพื่อนเฮ็ดแบบสบายๆเลย มีสองคนผัวเมียเพิ่นเลยนะครับ อ่ะสั่งแล้วพี่น้องเดินทางกลับบ้านครับผมเรารอแต่เพิ่นไปส่งเพิ่นว่าเดี๋ยว ตัดเสร็จแล้วเพิ่นจะไปส่งเลยนะครับผมพี่น้องนะครับผมเดินทางกลับบ้านเจอกันที่บ้านครับผม ถึงบ้านเรียบร้อยนะครับผมสั่งของ เรียบร้อยนะครับผม ฮอดบ้านแล้วพี่น้อง <coughs> ห่างจากบ้านผมก็ประมาณ4 กิโลครับผมมองสั่งของบ่ไกลดอก สั่งเสร็จเรียบร้อยนะครับผมตอนนี้ก็ถึงบ้านแล้วเขาก็กำลังตัดไข่ตามมาส่งเลยพี่น้องนะผมตามมาส่งอยู่บ้านเลยนะครับผม ตามมาส่งที่บ้านเลยนะครับผมบัดนี้ก็สิได้ ลงไป <laughs> ฮอดบ้านแล้วจะลงไหนได้พี่น้อง <laughs> ค่อยๆ แล้วมีไลฟ์สดทุกวันเสาร์พี่น้องนะผมเราจะไปไลฟ์สดกับบอสแพรวพราวบอสปิ๊กเหมือนเดิมนะครับผม การเดินทางนี่พี่น้องก็ เป็นห่วงได้เลยครับผมบ่มีการที่ว่าจะลงไปมั่วสุมแท้แน่นอนนะผมคือเดินทางผู้เดียวไปแบบผู้เดียวปลอดภัยตัวเองป้องกันตัวเอง ดีกว่า นะครับผมพี่น้องป้องกันตัวเอง คืออัดน้ำมันไว้อัดน้ำมันไว้บ่ต้องจอดเติมนะพี่น้อง เพราะว่าหมองเอาซุมื้อนี้มันหมอง เป็นหมองบ่เป็นเฮาบ่ฮู้เนาะพี่น้องเนาะนะครับผม เฮาต้อง save เจ้าของไว้นะครับผม สั่งแล้วล่ะครับพี่น้องของกะ โอ้ ทั้งเบิดรอบนี้หลาย <laughs> หลายหมื่นอยู่ 2-3 หมื่นอยู่พี่น้องเอ้ยเบิดเงิน ต่อเติมครัวนะครับผมเฮ็ดไปโลดนะครับผมเป็นเฮ็ดแล้วก็เป็นของเจ้าของคือเก่านะพี่น้องนะครับผม อ่ะสุดท้ายนี่ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมนะครับผม ขอบคุณที่ไม่ข้ามโฆษณาขอบคุณที่ดูคลิปจนจบขอบคุณทุก Subscribe ทุกไลค์ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ที่ผมที่ให้การติดตามทินกร Channel ครับผมเอาสุดท้ายนี่ ฝากไว้ซ้ำนี้ครับผม คลิปหน้าจังพ้อกันใหม่นะครับผมเดี๋ยวเดินทางไปบ้านพักมือใดอะไรยังไงเดี๋ยวพี่น้องรอติดตามด้วยพี่น้องคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้สวัสดีครับ